สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาแนะนำเป็นตัวกล้องระดับค่ะ ค่ะสำหรับกล้องระดับที่เรานำมาในวันนี้นะคะ จะเป็นยี่ห้อ TOPCON ค่ะ ค่ะจะเป็นรุ่น เอ ที บี สี่ เอ นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของตัวกล้องกันค่ะ ค่ะสำหรับกล้องระดับ TOPCON เอ ที บี สี่ เอ ตัวนี้นะคะ จะมีกำลังขยายค่ะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เท่านะคะ ค่ะมีระยะการใช้งานนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะจะมีระบบอัตโนมัตินะคะ อยู่ที่บวกลบ สิบห้า ลิปดาค่ะ ค่ะค่าความละเอียดในการทำระดับระยะ หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ จะอยู่ที่บวกลบ สองจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ และตัวนี้นะคะจะมีค่าความไวฟองกลมนะคะ อยู่ที่ สิบ ลิปดาต่อ สอง มิลลิเมตรค่ะ ค่ะสำหรับกล้องระดับ TOPCon เอ ที บี สี่ เอ ชุดนี้นะคะ ค่ะราคาค่ะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ค่ะในชุดอุปกรณ์นะคะ ลูกค้าจะได้รับเป็นอุปกรณ์ขาตั้งกล้อง หนึ่ง ตัวค่ะ ค่ะไม้สตาฟ สี่ เมตร หนึ่ง อันนะคะ ค่ะสินค้าของเราค่ะรับประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีค่ะ ค่ะและยังมี calibrate ให้ฟรี สอง ครั้งใน หนึ่ง ปีนะคะ ค่ะหากลูกค้านะคะท่านใดสนใจในตัวสินค้าของเราค่ะ สามารถแวะเข้ามาชมสินค้าก่อนได้นะคะ ที่ร้านกล้องสำรวจระยองค่ะ ค่ะร้านของเรานะคะจะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทค่ะ ค่ะจะอยู่ติดกับโรงแรมคามิโอแกนนะคะ ค่ะหรือสามารถโทรสอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ เก้า สี่ ค่ะ ค่ะและสามารถ add ไลน์นะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่ แอท ไซน์ อาร์ วาย ไอ เก้าเก้า ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ